ตลาดสดพระรามสี่ ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที น้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว น้ำนมถั่วเหลือง แลคตาซอย ร้านแซ่บในหลืบอยู่ซอยวิภาวดีรังสิต ยี่สิบ หน้าโชว์รูมขายรถมอเตอร์ไซค์ร้านเปิด ห้าโมงเย็น รีบมาให้ไวค่ะ เพราะโต๊ะเต็มเร็วเวอร์ สายแซ่บสาย drink ปักหมุดไว้เลย เพราะนอกจากอาหารที่เล่ามา ไม่ว่าจะเป็นปลาดิบ ส้มตำ อาหารที่มีขายเป็นช่วงๆ อย่างไขกระดูก ยังไม่หมดค่ะ เพราะขึ้นชื่อว่าเป็นร้านอาหารอีสานต้องมีจานนี้
อันนี้เป็นซอยจุครับก็มันก็จะเป็นพวกเนื้อดิบตับวัวดิบผ้าคีริ้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็น้ำจิ้มอันนี้มันจะเป็นแจ่วขม
เออ น้ำจิ้มขม
ขมใช่ครับ
ถ้าเป็นคนกินซอยจุจะรู้อยู่แล้วว่าน้ำจิ้มขมเขาก็จะมีการใส่ดีอะไรเงี้ยใช่ไหมคะมาผสมกัน
ใช่ ใส่ดีใช่ครับมาผสม
มาเมนูเนื้อต่ออันที่สองเลยค่ะ
ต่อไป อันนี้เป็นใบพายวากิวครับอัปเกรดขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นวัวไทยผสมวัวญี่ปุ่น
เลี้ยงผสมกันไทยวากิวอ่า
ก็จะเป็นไทยวากิวใช่ครับ เราก็เลยจะเสิร์ฟกับวาซาบิดองซึ่งเป็นวัตถุดิบของอาหารญี่ปุ่นของเราแล้วลูกค้าบางคนอาจจะแบบทานแล้วอาจจะแบบเลี่ยน
ค่ะ ญี่ปุ่นอยู่แล้ว เลี่ยนหน่อย
เพื่อเราก็เลยเอาวาซาบิดองเนี่ยมาตัด
เพื่อให้เป็นรสชาติของทางญี่ปุ่นด้วยแล้วก็เป็นรส่ชาติไทยด้วยงั้นเดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าเอาวาซาบิใส่ก่อนนะ
ใช ใช่ครับ ยินดีเลย ใจก่อนครับ
กินแล้วนะ
อ่ะ <laughs> นุ่ม
ไทยวากิวนุ่ม ส่วนวาซาบิดองขึ้นจมูกค่ะอันนี้ดีอันนี้ดีเลยแนะนำมาต้องโดนนี่ก็คือ
อันนี้เนี่ยเป็นเมนูที่เราแปลงมาจากซอยจุดิบเพราะเรามองว่าลูกค้ากรุงเทพเนี่ยอาจจะยังแบบยังไม่กล้าทานดิบเราก็เลยมีความคิดกับเชฟว่าเอ๊ะทำยังไงให้เขาอ่ะได้ลองได้ลองชิมครับแล้วก็ส่วนใหญ่คนอีสานเขาจะชอบเอาผ้าคีริ้วมาห่อตับแล้วกิน
ฮะ อ่า ได้ลองชิมดู แล้วกินดิบๆ
ดิบๆเราก็เลยเหมือนอ่ะลองเอามาห่อแล้วเอาไปย่างดูคือคนที่ไม่กล้าทานดิบเขาก็จะได้กล้ากล้ากล้าได้ทานแล้ว
เป็นทานสุกหน่อยอ่ะเดี๋ยวลองชิมดูนะคะ
ทานสุกหน่อยใช่ครับแล้วก็จะทานคู่กับน้ำจิ้มขมแล้วก็แนะนำให้ทานกับผักอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็กินกับผัก
ใช่
กินง่าย
ใช่ครับ
อันนี้ยอมรับ
ทานง่ายขึ้น
อันนี้ทานง่ายขึ้นสำหรับคนที่ไม่ทานดิบ
ไม่ทานดิบใช่ใช่ครับลาบปลาแซลมอน
ทานง่ายขึ้น ลาบปลาแซลมอนก็คือ เหมือนไปทั่วไปแต่ขอชิมหน่อย
อ่าทุกปลาใช่ครับ
อันนี้สด
ครับ
อันนี้ดีค่ะส่วนอันนี้
ใช่ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นทูน่าทาท่าอะโวคาโดก็จะเริ่มมีความเป็นญี่ปุ่นมากขึ้นแล้วซอสที่ที่ใส่เราก็จะเป็นเหมือนซอสที่เราเคี่ยวเองอะไรเงี้ยครับแล้วก็แนะนำให้คลุกคลุกคลุก
ค่ะ ค่ะ แต่ต้องทำตามสูตรของร้านค่ะเพ่ราะว่าร้านให้
ใช แนะนำให้คลุกแล้วก็แล้วก็ทานครับ
เพราะว่าร้านแนะนำยังไงเราก็ต้องกินตามนั้นเพราะว่าแต่ละร้านเขาไม่เหมือนกันเนาะ
<laughs> ก็จะมีความมันของอะโวคาโดหน่อยกินไม่ยากง่าย
กินง่าย ใครที่ชอบทานปลาดิบอยู่แล้วทานเมนูนี้อร่อยมาก
ใช่ครับ
เลิศค่ะ
แนะนำ
และเมนูนี้เมื่อกี้กินไปแล้วนะตำหลวงพระบางนี่
<laughs> เป็นตำหลวงพระบางครับเราก็จะฝานมาแล้วก็เป็นแผ่นๆ
แม่อร่อย
ใช่
จริงๆในร้านนะนะมีเมนูเยอะมาก
เยอะมากใช่ครับ
คืออยากมากินอะไรมีเมนูอีสานแทบทุกเมนูเลย
<laughs> เยอะมากเมนู
แต่ถามหน่อยบทเนี้ย
ครับ
คุณจาชอบเมนูไหนคะ
เบอร์หนึ่งเลยก็ก้อยปลาจีใช่ครับ
อันนี้เพราะมันแปลกดีนะอร่อยด้วยและกินง่ายค่ะ
อ่าก็ อย่างที่สองก็คือจะเป็นเนื้อวากิวแล้ว
ไทยวากิววันเนี้ย
ใจวากิวมันนุ่มมากหอมมากครับ
แต่มันอร่อยนะนุ่มอร่อยจริงๆ คือถ้าเกิดใครลองแล้วต้องติดใจแน่ๆเลย
ใช่ คือเนื้อที่เราใช้เป็นโคขุนกำแพงแสนมันเป็น โปรเจกต์ของเกษตร
อ่า
ที่เป็นสหกรณ์เขาก็ไปทำโรงโรงโรงเพาะเลี้ยงแบบโรงปิดแบบอย่างดีเลยครับแล้วก็แต่เนื้อของเขาเนี่ยเขาจะไดเอทมาให้เรา
โอเค ค่ะ เออ
แล้ว ประมาณหนึ่ง
ค่ะ
ก่อนที่จะส่งมาแต่เนื้อเขาเนี่ยด้วยความที่เป็นสหกรณ์ เค ยู เนี่ย เขาจะมีระบบที่แบบว่า จะบอกได้เลยว่าเนื้อชิ้นนี้เนี่ย พอยิงบาร์โค้ดปั๊บจะรู้เลยว่าเป็นเนื้อของวัวตัวไหนวันไหน
อ๋อ
ที่ออกมาอะไรเงี้ย
ยอมใจในความพิถีพิถันของร้านนี้จริงๆค่ะ สืบเสาะแหล่งวัตถุดิบเก่ง แถมยัง create เมนูฟิวชั่นได้จึ้งใจสุดๆ อ่ะ ปรบมือให้รัวๆเลยค่ะ
ถามหน่อยคุณจาคุณจามีส่วนร่วมกับเชฟคิดเมนูไหมคะ
ก็เราคิดด้วยกันทุกทุกเมนูเลยครับ
ค่ะ
นั่งชิมนั่งปรุงว่าแบบเออต้องออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าแต่ละสาขารสชาติจะไม่เหมือนเพราะว่าเราจะโดนควบคุมวัตถุดิบรสชาติอาหารจากครัวกลาง
ค่ะ
ที่เราส่งวัตถุดิบออกไปตามสาขาครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเนื้อ
สาขาไหนก็จะเป็นเหมือนกันใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นของต่างๆวัตถุดิบทุกอย่างจะมีรสชาติที่เหมือนกันเกรดเดียวกันหมด
เหมือนกัน เดียวกันใช่ครับ
ตอนนี้ร้านแซ่บในหลืบฮอตประหลอดแตกมากค่ะคุณผู้ชม แอบกระซิบนิดนึง เลิกงานปุ๊บให้รีบมาจองโต๊ะกันเลย เพราะโต๊ะเต็มเร็วมากแม่
โปรเจกต์ในการขยายสาขามีไหมคะ
มีครับตอนนี้ณปัจจุบันเราเปิดแล้วสามสาขา
ค่ะ
สาขาที่สองจะอยู่พระรามสาม
พระรามสาม
สาขาที่สามจะอยู่ราชพฤกษ์
ค่ะ
ครับแล้วก็สาขาที่สี่กำลังจะเปิด ในอนาคตเนี่ย จะอยู่ที่อ่อนนุช ครับ
อ๋อแถวอ่อน
แล้วเราก็มีแผนจะพยายามเปิดไปเรื่อยๆเพราะว่าเราก็อยากจะไปหาลูกค้าทุกๆทุกคนเพราะบางทีอยู่นี่ก็ไกลอะไรเงี้ย
กลุ่มลูกค้าจริงๆนี่ วิภาวดีเนาะกว่าจะขับรถมาถึง่ก็ค่อนข้างที่จะนานเขาก็ใช้เวลาเราก็พยายามจะไปบุกตามแหล่งชุมชนแต่ละที่
ใช ครับ นาน อ่าใช่เราพยายามจะไปหา
ให้ได้
พยายามจะไปหาให้ได้ครับ
นะคะเปิดปิดกี่โมงคะคุณจาค่ะ
คือตอนนี้สาขาหนึ่งกับสามเนี่ยครับเราจะเปิดตั้งแต่ห้าโมงถึงเที่ยงคืน
ค่ะ
หยุดทุกวันจันทร์
เออ
แต่สาขาที่สองพระรามสามเนี่ยจะหยุดทุกวันอาทิตย์ครับแต่เปิดห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนเช่นกัน
ค่ะ อ๋อจริงๆแล้วห้าโมงเย็นสามารถเลิกงานปุ๊บมาทานได้เลยสบายๆเลย
เลิกงานมันได้เลยใช่ครับใช่ครับ
แน่นอนวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าโอ้โหจัดเต็มมากๆแบบนี้ต้องขอขอบคุณจาคุณคุณจามากๆนะคะคุณจาให้เรามาบุกถึงร้านนี้เลยนะคะในแซ่บในหลืบนะคะวิภาวดียี่สิบนั่นเองนะคะเอาเป็นว่าเสาร์หน้าบุโกะจะพาไปชิมอะไรไปกินอะไรนะคะในรายการตลาดสดพระรามสี่ต้องรอติดตามวันนี้เราสามคนลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายับาย
ได้ครับยินดีเลยครับ ขอบคุณรายการด้วย ครับ ได้ครับสวัสดีคร บ
โพลิพัทจัดให้